สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะตอนนี้เฮากะ มาสวนน้องดำพี่น้องเอ้ยน้องดำมัน โทรให้เฮามาเก็บหมักพริกซอยมากับอัน อาเพิ่นเนาะ มาเก็บหมักพริกอยู่สวนน้องดำพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะ ว่าหมักพริกเพิ่นหลายบ่เพิ่นเก็บกับไผแน่เนาะพี่น้อง เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นเก็บกับไผแน่แล้วก็คือหลายคนแนมไปน่ะเนาะ หลายคนเนาะ อืม หมักพริกแม่นสุกเบิดแล้วบ่ลืนอะไรพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ มีไสแม่น้องดำอยู่ทางใดเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย ความ ความขาวของเพิ่นแนมไปก็บ่เห็นหน้า เออ ป้าหมักพริกพี่น้อง สุกหุ่ง สุกเบิดสวนเลยพี่น้องเอ้ย อืมโทษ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  หมักพริก มันบางแน่เลยเนาะ พากันมาลิ้นนี่บ่
เลย
อืม
น้องก็บอก ว่างเอ้ยเก็บลายสุดละ
เออ
เพื่อเก็บแล้ว
เพื่อสิเก็บแล้ว
ลงมาแต่เช้า
บ่
กบก็บ่ได้ใส่
<laughs>
บ่ใส่บ่ใส่สุดเนี่ยใส่
เห็นเพิ่นไปเที่ยวหันเที่ยวนี่อีกได้ เห็นแล้วจะไป ไปตะม่วน
ม่วนเด้
อืม
การไปเที่ยวไส
โอ้บ่ได้ไปไสดอกสงกรานต์ก็ได้ อยู่เฮือนคือเก่า ไผอันนี้ ฮะ เป็นยังคือตาตูบบ่
แถวห้องมั้ง
น้องยิ้ม ยิ้มเป็นยังคือตาตูบนี่ยิ้ม
นอนหลาย ซื่นก็ค่อยมา
โอ
ก็สุกไว้เดี๋ยวบอก
สุกไว้อะไรเพื่อสิเก็บแล้ว ยิ้ม ใส่แม่เจ้าอยู่ใส่ ใส่น้องอึ่งเด้ อึ่ง แนมก็ไปเห็นหน้าพี่น้องเอ้ยผู้อยู่ห่มม่วง นั่งให้เข้าเมาอยู่ แนมก็บ่เห็นความขาวกันเลย พี่น้อง หาแม่น้องดำก่อนพี่น้องเอ้ย พากันเก็บแต่เช้าผมว่านี่ ฮะ
เก็บแต่เช้า สบายดีพี่น้อง เก็บมาคีกบ่เนาะ
หาขึ้นมาแต่วัด
ไปแล้วน้ำน่ะ
อะไรก็มานี่ ยังยังเอาน้ำใส่อยู่บ่ได้นี่
อืม
เออ
มักปีก็จะเวิ้นหมากเลยพี่น้องเอ้ย
บางแน่เลยแต่ก็ยังลายอยู่นะ ขนาดว่าบางแล้วนี่มายังสีสับลาบจ้ะ
บางบางไหลจากเบิ้นแล้ว มาติเก็บประตากบ้านนี่
อืม ไปตากขาย ขั้นตากกันตากแห้งนะโลหนึ่งเท่าไรละสาว
เช่าหาพัน
สาวหาผม เออ น้องอื่น ทาแป้งแก้มขาว ผลิตสงกรานต์บ่เนาะ
อ่าไปทาแป้งบ่ถึกคนบ่น่ะ
อ่าเธอ <laughs> ขึ้นเด้ เห็นเด็กน้อยเลยขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยสิปีนขึ้นยังอ่ะนะลง เป็นยังขึ้นหน้าไข่หม้อหนึ่งนี่บ่
จัก บ่คือเฮตาเฮาเหรอวะ
จ้ะ บ่ เออ ตาไข่
อาบน้ำบ่ลูกหล่ะ
อืม
ไปโยมโยมโยม
ผู้ใดทาแก้มให้นะ
มาทาเองอันนี้
พี่น้อง เฮาก็บ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้
น้องดำได้เยือน
อยู่เฮือนแล้วว่าสิเข้าน้องเตะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปโนนสูง เฮาบ่มีตากล้องพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพราะว่ามาเก็บหมักพริกคือบ่เห็นนั่นน้องนัดเก็บหมักพริกเนาะ ก็ สิได้ถ่ายคลิปเก็บหมักพริกไปนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาบ่มีตากล้อง คนจับกล้องบ่อยู่
ไปไปไปห่ม
น้องดำเพิ่นก็บ่ว่าง มาคนเดียวมื้อนี้เนาะเออมากับอาเพิ่นเนาะ สนีป่าบ่ได้มานำ
เสียงเพลงของเขาบ่
บ่เป็นหยังดอกอยู่ไกล ได้ นี่ใส่ใส่ใส่
พูนกระต่ายพวกห่วง
โผู้
เล็กห้ามเล็กเล็ก
เอากระตามาใส่
มันสิเปียก
เอาละซะ
อืม
นิ่มนิ่มอย่าไปลิ้นน้ำแต่เศร้าอะไร
อืม
ป้าป้ามาเก็บทางกกม่วงพี่ป้าป้าหมกม่วงคือคาลกหล่นอยู่อัน พี่มาเก็บทั้งพี่ อืม สะออนหมักพริก คันดิบๆอันแนวนี้นะโลหนึ่งเท่าไหร่นี่
มีสาวบาหาหกพันเลย
โลหาพันกีบ โลสาบาท
เคยได้ราคาจะเถื่อบ่ค่ะ มายามได้ก็หกพันหกพัน
คือเป็นนะนี่ก็สามสิเก็บขายเนาะ แต่เสียที่แต่โลมันบ่แพงเท่านั้นแหละเนาะ
อืม มันบ่แพงขายแต่หัวปีก็คือเก่า
อืม
หมอได้สิมาหายแพงก็บ่หายแล้วว่ะ เองเห็นได้ปะ
<laughs> เพื่อสิเฮ็ดได้เนาะ
เอาน้ำก็เอาน้ำได้ผู้โฮดกระเบิ่งนี่จ้ะ
อืม โอ้น้ำบกป่า
ตายใส่เด้อ ฮะ
น้ำเบิดป่า
อ้อ
นี่นะเจ้ากระตา
เอาน้ำได้หด
รุดเป็นรุดใหม่ขนาดนะ
เออ
ว่าหดน้ำมันก็บ่ อำนวยให้
เจ้ากระตาไปนี่นะ
อืม
กระตามาครับ
พี่น้ามาเก็บมักพริกน้ำเอื้อยพี่มาไว้มาไว้
โอ้ก็หลดหน่ายคนท่าแป้งบัดหายนี่กูหลนยอมยอม
<laughs>
เอาปืดเข้าไปนะเอา กินนมบ่น้อง
ยอมน้ำคนขี้หายนี่แล้ว
พูด โอ้ย
ป้านันจะเข่ากล้องโอ้ย
บ่อายป้าลุงจักดีเลย
ไปเน็ตไปช่วยเอาเข่าเด้อกล้องนะเด้อ
เอาเลี้ยวบังดูค่ะ เลี้ยวบังดูค่ะ
<laughs>
คนขี้หายนะบ่ต้องเอาเข่ากล้องนะ
อ้า ว เลี้ยวบังดูค่ะ สบายดีนะแม่แบบนี้
สบายดีลุงนะแม่
ว้าวนะแม่
อืม
น่าน้องยิ้มที่มาสบายดีเลย
อืม
น้องยิ้มไปเที่ยวว่านตาโป
แล้วกลับมายังมื้อเช้าตาโป
สบายดีนะแม่ลูกหล่ะ เอา
จะเสียอะไรบ่
เอ้าบัดหัวเสย
ไปสบายดีป่ะให้เทศก่อนว่าอย่าอมอย่าอมอย่าอม
มีแต่ผู้อายบัดนี้
เอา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 อาตู้ เอาเห็ดดิ
นั่นสบายดีเอ้ยอึ่งเฮ็ดบ่เป็น
ยังน้องอึ้งมายังน้องอึ้ง
น้องอึ่งน่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกน้องอึ่งน่ะเป็นแต่สอหั่นแหละ บ่เป็นดอก
เอาเห็ดบางลาบางลาเห็ด
พูน
ได้แต่ขนมค่ะ
เอาไว้ไหม ไว้ไหม
อยากได้แต่ขนมนั่นแหละ
อืม
อยากได้แต่เสือเฮ้ย อ๋อ
ใครอยากได้เสืองามๆนะ
งามเสือสงกราน
อืมอันนี้เสือลอตเตอรี่
เอา เสือเสือสงกรานอีกแล้ว
เสือขู่อีได้
มามาโอ้มพี่มาเลย
<laughs>
โอ้ยมาพริกหล่นนะเราเหนื่อยจ้ำเลย
จะเอามาแต่ไปเที่ยว
อืม
บ่ได้สนใจน้ำหมกสิกเลย
<laughs>
มันหล่นเบิดนี่มันจังเก็บเอาง่ายที่ดินพู
ทั้งเก็บทั้งถ่าย โอ้ย
จังมันยาก
เดี๋ยวจะตาโปวะ
อืมไปเที่ยวจนตาปู มีเงินเที่ยวเนาะนี่มึงเนาะ
ไปค่ะรถบริเซียเฮ้ย
อืม
ซื้อแต่กับข้าวกิน
จำสิไปเนาะ
คันขารถเสียเบิ่งแหน่สิมีเงินไปเนาะนี่
ไปมาเก็บบักพริกแลนเสี่ยวเฮาบ่เห็น
อืม
เออเสี่ยวก็ได้ ตอนไปเที่ยว
ไปเที่ยวแล้วเสี่ยวเห็น
เป็นเที่ยวลงหน้าแซงบ่
ตอนไปเที่ยวประเทศเสี่ยว ตอนเฮ็ดเวียกว่าเสี่ยวหาย
เอามา
นั่นนี่ก็บ่สู้เด้อ เฮ้อ
หาหนุนไม่ได้เหรอ
เจ็ดสิบปลายคือว่า
เก่งเก่งเนาะ
จักหน่อยก็สิปลูกมันอีกแล้วนี่สองสามมื้อนี่แหละ
อืม ได้อยู่ได้เศร้า
คันอยู่เศร้าก็บ่มีเงินใช้คือว่าแล้ว จักสิหาหยัง คันบ่เฮ็ดเฮ็ดสวนปลูกมันปลูกหยังไป เฮ็ดอาชีพเฮ็ดนาก็เฮ็ดนายามแล้งยามไหนคันมียามแล้งบ้านนาเฮาคันแม่นพายนั่น
เราแล้วเห็ดยามแหละ
น้ำพายมีก็ยังสิเฮ็ด หึ
เห็ดยามพ้นแล้วน้ำ
<laughs>
น้ำถ่วม เห็ดยามหน้าไปยังได้ทำกันอันกับอันเห็ดยามพ้นอยู่
อืม
อู้เม็ดในไรเนาะสิเก็บหมากพริกนี่โอ้ย
มาเก็บผักพริกไว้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  พูนโซนั่น
มันก็พี่น้อง
เบิ่งนึกว่าป้าลุงเอ้ยบ่ต้องพากสุดงามมาหายเด้อน้องอันอื่นนะ หายแต่น้องนิ่มผู้เดียวก็พอ
พูน้องยิ้มไปเก็บหมากพริก
น้องยิ้มนะเก็บผักพริกน้องยิ้ม
น่ะ
อืม
โอ้ย
เก็บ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 
เบิ่ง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  โอ้ยป้าลุงเห็นกะคัก อันป้าลุงว่าบ่ให้น้องอื่นกับน้องยิ้มตากแดด
ตายแหละบัดนี้สีขาวโลดบัดนี้
เอาลงป่าหมักพริก
<laughs>
อุบโผนเนี่ย
ป้าลุงว่ายันน้องยิ้มดำน้องอึ่งดำ
พูน เก็บบักพริกเก็บบักพริก
เดี๋ยวเนาะเหีย
โอ้
พายกระตาผมโอ้ยพายกระตาพริก
เอาลงมาผัดบ่มีผู้เอ็ดบ่มีผู้เอา
พายกระตาไปให้กะคือคัก
หล่นซะดอก
<laughs> ผู้ผู้ผู้ป้าเอากระตาตัวนั้นมาพายอีกน้องอื่นก็ได้ไป เห็นคือคักบานนี่เก็บเลยแม่บักพริกนะ เก็บบักพริกพี่น้องเอ้ย
ยืนใส่มาพริกอะไรบ่เก็บมาพ้ริกเก็บผู้เยี่ยพี่น้อง
โอ ยน้องนี่
เอาชื่อช่องถามเข้าไปใช้ไหน
เอ้ยผู้
เก็บหมักพริกพี่น้องเอ้ย พายกระต่ายอีกพุ่นนะโอ้นี่แหละค่ะจะมาคนดูนะนี่แหละนี่แหละ
ปีนหงามาเลย
พูนปิดงาออกมาทิม <laughs> พูนพี่น้อง น้องอึ่งเห็นแต่หัวหิปลอย โอ้ย ไปเก็บก็ไปเก็บไก่หมูมาแล้ว
โอ้ได้อยู่เนาะ
ได้อีกแล้ว
เนี่ย ไปใช้นะ
กระตาลูกกระตา
กระตามาใส่ทั้งพี่ละมาพี่มาเก็บพี่มาพี่มาพี่ มาไว้
อะไรที่เด็ดอะไรเนาะ ตาเนี่ยมันมีเด็ดอะไร
แดดโพดแดดโพดยังว่าเมื่อนี่นะ
แดดโลดนะแห้งอย่าให้มันขีกแห้งไง
ไปยืนทางไหนไปยืนทางไหน
ไปพ้นตก
ไปยืนทางไหนเออสิถ่ายรูปอันนี้
เน่าเบิดแหละ
อึ่งแนมมาดูอึ่ง
แนมกล้องลูกล่ะ
แนมมา
เอิ้ง
อุ้ยน้องอึ่งนะ
ปูน
ยืนยืนเออสิถ่ายรูปอันนี้อุ้ยงามๆนี่
มันเป็นอยากเข้ากล้องนะ
อืมเธอ หนาหิบอึ่งลึง เออลุงโอ้ยนั่งรถเมื่อวานนี่ มันน่ะตาเขียวแต่มันคึงขี้กางแล้วมันก็ตาเขียว <laughs> คนเป็นคนตาตาดำๆเขียวๆอยู่แล้วเนาะ บัดหน้าใหญ่ๆเพิ่นนอนน่ะนักหัวตัวเองเฮาจับไว้เมื่อวานนี่นะ โว้ยหัวใหญ่มึงเอ้ยวะ พี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องน้องนัดเนาะพี่น้องเนาะไปพบพ้อกัน ต่อไปพี่น้องสบายดี